สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นชุดปิดท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นลาย TE37 นะครับเป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้างประมาณ 9 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นสเปค6รู114.3 นะครับหรือพูดง่ายคือสเปคนิสสัน Navara หรือ Terra เท่านั้น นะครับเพราะมันเป็น6รูเล็กนะครับที่ผมบอกนะ ถ้าเกิด6รูมาตรฐานก็จะใส่รถทั่วไปได้หมดอันนี้ทำมาเพื่อ Navara เพราะฉะนั้นดุมกลางตรงนี้มันคือดุมกลางของ Navara นะครับเพราะมันไม่มีรถรุ่นไหนเป็น6รู114นอกจาก2รุ่นนี้เท่านั้น นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อขอบ18นะครับกว้างนะครับ9นิ้วครึ่งผมเดาว่าล้อตัวนี้มีหน้าหลังนะครับคู่หน้าน่าจะ8นิ้วครึ่งนะครับประมาณนี้อันนี้ล้อหลัง นะครับเป็นล้อนะครับที่เป็นสเปคนะครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ออฟเซ็ตอยู่ที่25นะครับออฟเซ็ต25นะครับสวยงาม นะครับสติกเกอร์ตัวนี้แปะใหม่ได้นะครับไม่เป็นสติกเกอร์ไม่เป็นไรนะครับรายละเอียดเนื้องานก็ถือว่าใช้ได้ลองยกดูก็ ไม่ถึงขนาด นะครับก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผมส่งต่อให้4วงในราคาไม่แพงถูกกว่าไปเบิกใหม่หลายตังค์นะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ